ที่นี่เป็นสวนดอกไม้ทางไปม่อนแจ่ม ค่าเข้าประมาณ 40-70 บาท โดยแต่ละสวนจะราคาไม่เท่ากัน ดอกไม้จะปลูกระหว่างเดือนตุลาถึงเดือนมีนาเท่านั้น ยังไงเพื่อนๆลอง search หากันดูนะคะ ที่เที่ยวเนี้ยก็จะมีหลายสวนที่เปิดให้บริการกับเพื่อนๆ ดอกไม้ที่ปลูกจะอยู่ได้ประมาณ 1 เดือน แต่ว่าชาวเกษตรกรก็จะปลูกสลับแปลงกันไป มีให้ถ่ายรูปได้ตลอด หน้าหนาวกันเลยทีเดียวค่ะ อีกสถานที่หนึ่งที่เพื่อนๆไปม่อนแจ่มอยากจะแนะนำเป็นผาเก็บตะวัน เป็นผาที่อยู่ข้างๆม่อนแจ่มมีดอกไม้สวย แล้วก็สะพานที่ทอดยาวออกไปนะคะ ทำให้เราถ่ายรูปวิวได้สวยงามมาก ค่าเข้าประมาณ 10-20 บาท ไปทางฟอร์มูล่ามง ยังไงลองแวะกันไปดูนะคะ สวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เป็นสวนที่มีต้นไม้นานาพันธุ์ เช่นแคนตัส พืชสมุนไพร ไม้ดอกไม้ประดับอื่นๆ ยังไงอยากลองให้เพื่อนๆเข้าไปแวะชมกัน ค่าเข้าประมาณ 40 บาท ถ้าขับรถไปมีค่ารถด้วย 100 บาท พร้อมคนขับ 1 คน สวยมาก ยังไงลองดูนะคะ